ส่วนของ part ของงานของผมคือจะเป็นการบินโดรนครับ โดยการเก็บภาพครับแล้วก็ไป process ต่อในซอฟต์แวร์ครับเพื่อทำเป็นโมเดลครับ เพื่อเขาจะตรวจสอบ รอยแตกความสูง แล้วก็สามารถคำนวณปริมาตรของหินที่มันหล่นลงมาได้ครับทำพวกแผนที่ครับ map แล้วก็เกี่ยวกับทำรางวัดครับ จะไม่ใช่การแบบถ่ายภาพหรือว่าวิดีโอเพื่อการท่องเที่ยวอาจจะเป็นลักษณะของงานอีกแบบหนึ่งครับ ภาพจาก ที่เราไปบินโดรนมาครับมา process ต่อครับในโปรแกรมเฉพาะทางของเขาอะครับครับนี่ก็จากภาพก็จะเห็นเป็นพวกรอยแตกอะไรครับเข้าไปแบบ ลึกๆได้เลยครับตรงบริเวณนี้ก็จะเห็นเป็นรอยแตกอันนี้ก็แบบ top view ข้างล่างเนี่ยครับเนี่ยมันเป็น ลักษณะอุโมงค์ครับเนี่ย ก็คือมันโดนเซาะเข้าไปเป็นรูครับ อันนี้อันตรายครับมันจะถล่มลงมาครับ